สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ เป็นเก๋าคูณ 2 ซึ่งวันนี้เอา TD แนวหน้ามาให้ดูนะ ไม่ผิดครับ คันแรกสตีฟัง 107-12 ครับ TD แนวหน้า จริงๆ เพราะดูนะมาเล่นแนวหน้าเลยนะ ซึ่งในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 10 tier 11 อยู่ใน map เวสฟิล แล้วจริงๆ คันนี้เป็นบทบาท sniper แต่ว่าตัวเองเนี่ยปีนขึ้นมาเล่นแนวหน้าแล้วก็โอ้โห ยืนสับอยู่เลย สับ 183 ยังไม่เลิกครับ โอ้โห แล้วโหลดเร็วซะด้วย <laughs> โอ้โห ไม่สนใจครับ ยิงอย่างเดียวครับ ยิงเสร็จถอย ถอยเสร็จขึ้นมา ยิง โอ้โห รัวไม่ยั้งครับ ผู้เล่นชื่อแมทดอทคนเดิมครับ มาถึงนี่แบบบู๊กว่าเดิมนะ เพราะว่าคลิปก่อนคราวที่แล้วเนี่ยไปยืน snipe อยู่ แต่คราวนี้มาเล่นแนวหน้าของจริง โอ้โห เอา tier 11 โล snipe มายืนอย่างนี้เลย แม่ โอ้โห เพื่อน เพื่อน เพื่อนจัดไปเต็มๆครับ เพื่อนบังครับตรงนี้ ยังครับ 183 ยังรอดอยู่นะ 183 อีกนัดหนึ่ง ยังครับ โอ้โห มันจะแบบถึกทนทายาอะไรขนาดนั้น เลือดเหลืออยู่นิดเดียว ยังอีก โอ้โห หลายทีแล้ว ตรงนี้ดีกว่าครับ 405 ครับ โอ้โห ซอยยับครับ ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 10 tier 11 นะ มี arty ข้างละ1คันนะ แต่ arty ไม่ลงครับ โอ้โหกว่าจะตาย โอ้โห โดนสวนครับ แม่ กว่าจะเอาลงนะ 183 นี่ต้องโดนสวน โดนสวนว่า1,000นะ โอ้มากับเพื่อนครับ เพื่อนเล่นที803ครับ ย้ายมาตรงนี้เปลี่ยนโหมดแล้วรัวต่อครับ เมาส์ครับ เมาส์โดนรัวครับ โอ้ย โดน TD สายซอยขึ้นมาเล่นข้างบนนี้ก็เกมไวแน่นอนครับแบบนี้ มีคนยิงเข้ามายังบล็อกได้ครับเลี้ยวผ่าน 120 เปลี่ยนโหมดไปต่อครับ โอ้โห เรียกว่าไถนะเกมนี้ เข้ามาช่วย line heavy ครับ แล้วดูครับใน minimap นะ heavy เดินไถกันเลยครับ เพราะมีตัวทำ DPM มาอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไม่รอ snipe นะครับ โอ้ เอาเรื่อง ได้ที่ครับ เปลี่ยนโหมดสักนิดแล้วซัดต่อครับ KR1 ครับ 354 นัดนี้นัดที่2 397 โอ้โหรัวต่อครับ รัวต่อครับเพราะตัวเองนี่โหลดอยู่4 วิกว่าๆเท่านั้นนะครับ แล้ว damage นัดหนึ่งนี่โอ้โห 300-400 ตรงนี้ IS7 ข้องใจหรือเปล่า ยืนมองอะไรครับ นี่ไงยิงเข้าไปอีกที มี IS7 อีกคันนึงเอา ต่อครับ ซอยต่อครับ เอาคันไหนดีคันไหนก็ได้ครับที่มันยิง ง่ายๆนะออกมาให้ยิงเราก็ยิงอยู่แล้ว อีกทีนึงยังครับยังไม่จบ บลายเข้าไปครับเอาไม่โดนครับแม่ โหลดใหม่ครับโหลดเร็วอยู่แล้ว422อีกสักที เรียบร้อยไป เปลี่ยนโหมดครับไปต่อครับโอ้โห ยืนซอยยับเลย โอ้โห เอาตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าไหมไม่ดีครับ ลงมาไหม ตรงนี้แล้วกันครับ ลีโอพาร์ด120นี่ใกล้ๆครับ เดินสักหน่อยตามหน่อย อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ย IS7 มา ยังมันต่อนะ หลบหลังบ้านเดินมาหาถึงบ้านครับเดินมาแล้วยิงก่อนเลยแต่ว่าเด้งนะเปลี่ยนโหมดสักหน่อยครับ กดลงมายิงท้องได้สบายครับโอ้โหมุมกดขนาดนี้ ใกล้ขนาดนี้รัวกันไปสิ โดนสวนมานัดหนึ่งวัด DPM กันได้อยู่ครับ โอ้โหโดน Heart Cover ครับด้านซ้ายแม่ไม่งั้นนี่ไปต่ออีกยาวนะ โอ้โห ยิงมันจริงๆยิงมันจริงๆแม่ เคยเห็นตระกูลสตีฟฟังมาเล่นแนวหน้านะก็เคยนะ แต่บู๊ขนาดนี้ก็ไม่เคยเหมือนกันนะ โอ้โหเขาก็แบบ play safe นะถ้ามาเล่นแนวหน้าก็จะ play safe หน่อยหรือไม่ก็จะตายไวหน่อย แม่แต่นี่โหดจริง ในเกมที่2ครับมาชม Badger กันครับก็เป็น TD ของอังกฤษ tier 10ไม่มีป้อมนะ ก็มาชม tier 10กันบ้างซึ่งเป็น TD แนวหน้าของจริงนะในเกมนี้ผู้เล่นก็ maximum 99ครับแหม ช่วงนี้ก็ มีผู้เล่นหลายๆคนนะส่งกันเข้ามาเยอะโดยที่เป็นผู้เล่น คนเดิมๆมาบ่อยนะครับ เพราะว่ายิงกันโหดนะพวกนี้ยิงกันโหดในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 10 tier 11อยู่ใน map Lake View นะครับหมู่บ้านทะเลสาบ ซึ่ง maximum นี่เกิดทางฝั่งเหนือครับแล้วก็มาเล่นลาย1ลาย2นะพยายามจะปีนขึ้นมาเล่นด้านบนนะครับ ก็ใส่อุปกรณ์มา3อย่างเป็นโหลดเร็วครับตัวเทอร์โบคุมเป้าแล้วก็ตัวกลไกเนาะ ด้านหน้ามีสตีฟฟัง 107-12 ครับแหมมาเล่นแนวหน้า เหมือนเกมเมื่อกี้เลยนะเหมือนเกมเมื่อกี้เลย ก็ยังบวกกันอยู่แต่โอ้โหนัดนี้ เข้าไม่เท่าไหร่ครับไฟไหม้เรียบร้อยครับแนวหน้าเหรอโอ้โห ยิงไป442ไฟไหม้อีก445เรียบร้อยเลยครับเก็บสตีฟฟัง 107-12 ไปครับ ได้มา1 kill แล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นฟอร์ส155นะ แม็กซิมัมก็พยายามจะบลายอยู่ ด้านหลังมี E5 อ่ะเจอแล้วครับฟอร์ส155ครับซัดเข้าไป485ครับ เมื่อกี้บล็อก E5 ด้วย โหลดแล้วซัดอีกนัดเดี๋ยวว่าเจาะเกราะไม่เข้านะ Badger นี่โหลดเร็วอยู่นะโหลด 6.5 แต่ว่าเมื่อกี้เร็วกว่าครับสตีฟัง <laughs> ตรงนี้ครับด้านหน้าจ่อๆเลยเนี่ย KR1 ครับเห็น เกราะอยู่นิดนึงตรงนี้เขียวๆซัดเข้าไป1นัด นัดที่2แหมได้แค่ track ครับ ขยับมาอีกนิดนึงครับเห็น E5 แล้วฟอร์ส155คันเดิมครับวิ่งมาทำไมครับแหมยิงไม่เข้าในนัดนี้ ตรงนี้ใต้ท้องไม่ทันครับแหมอ้าวเห็นอยู่นิดนึงไม่ได้ครับ ดันคืนครับ KR1 ดันซ่าของสตีฟฟังมาก็ดันคืนแบบว่าโดนฟอร์สด้านหลังครับยิงเข้ามา699เลย แหมพยายามจะยิงฟอร์สแต่ว่ามันไม่โดนนะ ตรงนี้มีช่องใต้ท้องรถ ใต้ซากอยู่ครับซัดเข้าไป1นัดครับ461ยังเห็นอยู่นะ ยิงเขาเดินขึ้นมาก็ยิ่งเห็นครับ540ไป เดินขึ้นมาดันซากนะดันซากปิดตัวรถ ทางนี้ยังไงครับ ชะโงกไปก่อน1ทีครับเห็นหัว ด้านหลัง Badger ตรงนี้ E5 เอา E5 ก่อนไหม E5 ครับยิงไม่เข้าครับ เล็งใหม่ครับ มีเวลาเล็งตรงนี้เล็งหัวแล้วกันครับ494ครับ E5 สวนมายังบล็อกได้สบายครับ ตรงนี้ Badger ด้วยกันครับไม่มีจุดให้ยิงเนาะฟอร์ส155เห็นท้ายอยู่ครับซัดเข้าไป487ครับโดน Badger ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่ ฟอร์สหนีไปแล้วครับตรงนี้หลังคาของ 705A ครับยิงยังไม่เข้า มุมกดดีด้วยนะคันนี้ E5 อีกทีนึงครับ465แม่ได้ที่ดีแล้วตอนนี้ตำแหน่งดีครับยิงหัว E5 ไปอีก508เอ้า E5 สวนมาด้วยลูก HE โอ้โห ยิงไม่เข้าใช้ลูก HE เรียบร้อยสิครับเก็บ E5 ไปครับ บล็อก Badger ได้ด้วย กดลงมาตรงนี้ E4 ไม่เข้าครับE3 นะไม่ใช่ E4 ขออภัย E3 ครับ KR1 คันเดิมครับก็ยังไม่เข้าอยู่นะ KR1 ครับ เพจล่างอย่างนี้แจ่มๆเขียวๆกับ509ครับ โหลดเสร็จซัดอีกนัดหนึ่งได้แทร็กด้วยครับ570เลย แม่เพลินๆครับแบบนี้ E3 ครับเห็นเหลืองๆลองสักหน่อยครับเจาะเกราะไม่เข้า 705A เห็นตัวรถครับซัดเข้าไป472เอ้า803ครับเดินเข้ามาก็ซัดข้างป้อมไปเต็มๆ 705A เรียบร้อยสิครับแบบนี้3คิวไป โอ้โหได้ที่ดีนี่สบายครับ Badger ตรงนี้เหลืองๆครับลองสักหน่อยครับได้ครับ มีลุ้นครับเหลืองๆนี่มีลุ้นอยู่ครับ803เดินมาทำไมครับไม่มองด้วยมีด้านหลังครับเป็นลีโอพาร์ด120แม่เขาแอบไปซะก่อนนะ ตรงนี้เห็นหัวของ KR1 ยังเจาะเกราะไม่เข้าครับ อีกสักนัดหนึ่งเหลืองๆแม่ไม่ได้ครับแต่เพื่อนเก็บไปให้ครับสวยครับ โอ้ยลีโอพาร์ด120ยิงเข้ามาแค่ track ขาดไม่เสียเลือด803ข้างหน้าตรงนี้ โอ้โหเพียบครับ เอาคันไหนก่อนดีครับฟอร์ส155ก่อนแล้วกันครับ โอ้โห Badger ก็ปักหลัก def เลยนะแต่เอาคันนี้ก่อนครับ803หนึ่งนัดแล้วเพื่อนเก็บไปครับสวยๆครับ Badger ยังไงครับ Badger ยิงแล้วแต่ว่าไปยิงเพื่อนด้านหลังนะ โอเคครับดันเข้ามาแล้วครับ ดันเข้ามาแล้วครับ8-1ครับ สกอร์ 8-1 ครับตอนนี้เพื่อนเก็บไปไถไปเรื่อยๆครับ ด้านหลังครับลีโอพาร์ด120ยืนสไนอยู่ด้านหลัง แม็กซิมัมเดินครับทางซ้ายมีลีโอพาร์ด1อยู่นะ เอาทางไหนก่อนดีครับ อ่ะด้านหลังลีโอพาร์ด120มีคนเข้าไป บวกไปแล้วนะ แม็กซิมัมก็เลย เดินมาจุดนี้ครับ ขอบวกกับลีโอ1หน่อยครับโอ้โหแลกกันไปครับ โดนมา480สวนไป540แล้วซ้ำไปอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับ โอ้โห แม่โดนล้วงจากด้านข้างครับแม่เพื่อนไม่ตามให้สุดนะโอ้โหเรียบร้อยครับแม่น่าเสียดาย ตายทั้งคู่นะทั้งเกมนี้ทั้งเกมนี้แล้วตายทั้งคู่ โอ้ทีดีแนวหน้า โอ้โหบูทเยอะไปหน่อย ไม่ถ้าไม่ตายนี้ก็ได้อีกนะได้เรื่อยๆนะเพราะว่า ยังมีคนให้ยิงอยู่นะ แต่ก็โอเคครับในเกมนี้ยิงไปเท่าที่เห็นนี่10,000นะเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่ายิงไปเท่าไหร่ทั้งคู่เลยนะครับ มาดูผลการรบกันทั้งคู่เลยนะครับซึ่งในเกมแรกก็จะเป็นสติฟฟัง 107-12 นะที่แมดดอทเป็นคนเล่นนะครับก็โอ้โหยิงมันมากนะ M แตกในเกมนี้ครับเอ Tanker นะครับ High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่นะครับ Tanker Sniper ครับพลซุ่มยิงรถถังนะแล้วก็ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับได้เงินมา 203,000 เลยได้ทองมาด้วย250ทองนะแล้วก็ได้ ค่าประสบการณ์มา 2,753 ตรงนี้คนอาจจะสงสัยว่าได้จากไหนนะอาจจะเป็นกิจกรรมหรือว่าภารกิจอะไรสักอย่างนะมันก็จะได้ทองมานะครับ ยิงไปทั้งหมด 10,000 กับ 262 damage เลยนะครับ5 kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบนี้ 1,596 นะแม่ในเกมนี้ก็เรียบร้อยครับโดนเฮิร์คคัฟเฟอร์คอร์สเข้ามาจาก ด้านข้างนะก็เรียบร้อยไม่งั้นก็ได้ damage อีกอะไปเรื่อยๆแหละ ถ้าไม่ตายซะก่อนนะ ยิงไป37นัดในเข้าเป้า36นะโอ้โหค่อนข้างแม่นเลยนะแต่ว่าเจาะเกราะ29ครับ แล้วก็ damage ทั้งหมด 10,000 ครับมี assist อีก 1,599 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 22,000 ค่ากระสุน 130,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 40,000 ครับก็ยังเหลือเงินมาใช้ 38,000 เพราะว่ามีโบนัสจากการหมวดนะครับแล้วรางวัลภารกิจและก็กิจกรรมนะครับเนี่ยแหละตรงนี้ที่ผมบอกเนาะว่าได้ทองมานะเป็นรางวัลกิจกรรมเนาะ ส่วนในเกมที่2ครับเป็นของ Maximum 99 กับ Badger ครับ Tier 10 TD อังกฤษนะ DPM สูงๆนะก็ M แตกครับได้ A Tanker นะครับได้ High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่นะครับแล้วก็ได้เงินมา 150,000 ค่าประสบการณ์ 5,765 แล้วก็พันธบัตร7ใบนะครับ ยิงไปทั้งหมด 1,198 damage ครับ 4 kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบ 1,537 เกมนี้ก็ แม่ มองเท่งเหมือนกันนะโดนลีโอ120 คอร์สเข้ามาด้านข้างเหมือนกันเลยครับสองเกมนี้โอ้ถ้าไม่ตายก็ไปอีกอ่ะยิงไปหมื่นแล้วอ่ะโอ้น่าเสียดายนะครับ ก็ยิงไปทั้งหมด37 นัดนะเข้าเป้า33 เจาะเกราะ22นะก็สตีฟังจะคมกว่าหน่อยอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่ DPM ดีอยู่นะครับ damage ก็ 10,000 นะครับมีบล็อกไป 5,580 เลยนะครับ assist อีก158เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 23,000 นะค่ากระสุน 130,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 20,000 ติดลบงานนี้ 27,000 ครับ ก็เป็นเกมที่ มันทั้งคู่เป็น TD ทั้งคู่แต่เอามาเล่นแนวหน้าทั้งคู่ซึ่งคันนี้ไม่แปลกนะแต่ว่าสตีฟฟังนี่โอ้โห โหดสุดคมด้วยใช้ดีด้วยซอยยับเลยนะมันทั้งคู่ด้วยกันนะโอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณทั้ง Mad Dot ขอบคุณทั้ง Maximum 99 เลยที่เอาเกมมันๆมาให้ได้ดูกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้คาราไปก่อนสวัสดีครับ